สุโข ปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
วันนี้ดีใจที่ได้มาวัดศรีบึงบูรพ์
ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญใหญ่ บูชาพระพุทธชินราช และสมโภชปราสาทสายรุ้ง พระธาตุศรีบึงบูรพ์ ณ วัดศรีบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2566 กำหนดการ 25 เมษายน 5 นาฬิกา พิธีอัญเชิญเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เข้าปราสาทสายรุ้ง และตั้งกองผ้าป่ามหากุศล 27 เมษายน 5 นาฬิกา พิธีบูชาพระพุทธชินราช พิธีเลี้ยงช้าง และชมการแข่งเรือเจ็ดฝีพาย 11 นาฬิกา พิธีอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตร เข้าปราสาทสายรุ้ง กลางคืนชมดนตรีและภาพยนตร์ 28 เมษายน 7 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า พิธีสมโภชปราสาทสายรุ้ง และชมรำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาที่ยิ่งใหญ่ตระการตา 29 เมษายน 7 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า ชมการแข่งเรือเจ็ดฝีพายประเภททั่วไป และรำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา 9 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนา โดยหลวงปู่ศรี จันทสาโร ปล่อยโคมลอยและลอยประทีป และรับชมการประกวดร้องเพลง ชิงเงินรางวัลและถ้วยเกียรติยศ 30 เมษายน 7 นาฬิกา ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และร่วมถวายผ้าป่ามหากุศล รับชมรำถวายเป็นพุทธบูชา จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน คนใจบุญทั้งหลาย ร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เจ้าภาพโรงทาน หรือเจ้าภาพอื่นๆ ได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 092 629 1166 พุทธศาสนิกชนผู้อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 187 224 5913 พลอากาศโททวีศักดิ์ เผ่าวิจารณ์ ร่วมงานบุญในครั้งนี้ได้มหากุศลใหญ่